นัว ทำไมที่นอนนัวกลายเป็นสีแดงอีกแล้ววะ ทำไม ไม่มีที่นอนนอนเลยที่นอนใหญ่ไปไหนอะ
นัวออกฤทธิ์ออกเดชจนได้ นัว เจาะที่นอน แล้วก็ ตะกุยเอาใยสังเคราะห์ออกมาเต็มห้องฟูเต็มห้องเลย เมื่อคืนที่ผ่านมา นัวได้ทำบาดแผลกับเบาะใหม่ เป็นรูโหว่ ข้างในเนี่ยไม่มี ไม่มีตะข่ายหุ้มใยสังเคราะห์อีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นนัวจึงตะกุยออกมาใยสังเคราะห์ออกมาฟูเต็มห้องไปหมด นี่คือใยสังเคราะห์ ที่เก็บได้จากห้องนัว ที่กระจายอยู่ เราจะทำยังไงดี ต้องต้องซุกใส่เข้าไปอยู่แล้ว เออเราคิดว่าคงจะต้องโทรคุยกับร้านว่าจะจะซ่อมแซมให้เราได้ยังไง แต่ทางร้านเคยบอกเอาไว้ว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ส่ง ส่งไปได้ ทุก
รับเคลมว่างั้นน่ะ
ทุกปัญหา เราก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้า นัวก็จะไม่มีที่นอนไปอีก แล้วก็นี่คือแผลเดิม แผลเดิมที่นัวทำไว้ ยังอยู่ ถ้าส่งซ่อมก็คง ต้องหลายจุด นัว นัวคิดถึงที่นอนของนัวไหม เมื่อคืนนัวก็ต้องนอน บนเบาะ หมอนเน่าของนัวเหมือนเดิม นัวจ๋า จุ๊บกัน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 อีกทีจุ๊บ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 รักนัวนะ เมื่อคืนนัวก็เลยต้องนอน เออเบาะเบาะใบเดิมของเขา เป็นไงคิดถึงเบาะใบนี้ไหมก็นัวไม่ไม่รักอ่ะนัวทำลายอยู่อ่ะใช่เปล่า นัวยังไม่รู้จัก ดูแลของของนัวเลยนัวยังเด็กไปใช่ไหม เก้าเดือนแล้วนะนัวต้องนอนกับพื้นกระเบื้องอ่ะนอนกับหมอนใบเน่าๆของนัวมีความสุขก็เปล่าฮะ เลยอดนอนเลยเพราะว่าถ้าขืนทิ้งไว้ให้นอนต่อนัวนัวต้องคุยข้างในเนี่ยออกมา ฟูเต็มห้องยิ่งกว่านั้นอีกนัวจะรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหมลูกหืเนี่ยเนี่ยนัวนัวดูนะเนี่ยเนี่ยนัวเห็นไหมเนี่ยนัวเห็นไหมลูกนัวนัวเห็นไหมเนี่ยเนี่ยแผล
แผลที่นัว
ทำไว้สิลูกนัวก็ไม่สนใจเลยว่านัวกัดเอาไว้ยังไงใช่หรือเปล่า ฮะนัวดูสิเนี่ยจำได้ไหมว่าว่านัวทำอะไรไว้เนี่ยลูกไหนทำท่าให้ดูหน่อยซิว่านัวทำยังไงไว้อะ ไหนทำให้ดูหน่อยสิ นัวทำยังไงไว้ แหมทำเป็นไม่สนใจนะ เออจะส่งซ่อมไม่รู้กี่วันจะได้ นัวก็ต้องอดทนนะ นอนกับที่นอนเล็กๆไปก่อนนะ เข้าใจเปล่า นัว นัวจะขอโทษแม่หน่อยไหมเนี่ยฮะ ไม่รู้จักหนูไม่รู้ ขอโทษแปลว่าอะไร อ่า นั่นก็ bye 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 ท่านผู้ชม บอกบอก ขอโทษท่านผู้ชม นัวนัวกัดของนัวไม่ได้เจตนา ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นัวด้วยนะคะ นัวเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ช่วยกดติดตามนัวด้วยนะคะ นัวสัญญาว่านัวจะกัดให้น้อยลง ซะเมื่อไหร่ bye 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 ก่อนมองกล้องลูกมองกล้อง bye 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 มองกล้อง มองกล้อง มองกล้องลูก bye bye ก่อน bye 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 ท่านผู้ชม bye bye